ผู้เฒ่า
อันนี้กินข้าวกับบักทั่วดิน
หมดแล้วบ่ทุดิน
ลูกมาบต้มน้ำไม้กับแก้ว
โอ้ยจะแมันคือคน
เอาน้ำพริกปลาร้าหรือเปล่า
มันบอกว่ามันจะกินนั่นน่ะเป็นเสียง
โจ้มาเขากินข้าวอะไรอ่ะ
เอาไม่มันสองติ๊บลุง
ของคลิปบอก
ลุงเอาแจ้วบองอยู่บ่ลุง
มันมีสองมันมีสองก็เอาไปเอาไปให้เขาหนึ่งเอามาให้ลุงหนึ่ง
เออ
ลุงเอาแจ้วบองอยู่บ่บองแล้วสิกินนั่นน่ะ
ถ้าเราไม่เข้าใจกัน
ข้าวมีนะแต่ว่าลุงเลือกที่จะกิน
ลุงกินกินกับถั่วนะคะ กินแบบง่ายๆเลยเนาะ
นะกินข้าวกับถั่วพี่น้อง
กินง่ายเลี้ยงง่าย
แม่คนกินแม่กับเขาน่ะ
มักสไตล์นี่
มันมักแบบนี้นะคะเนาะ
อืมโอ้กินกับบังเงาะอีกบอกโอ้
กินกับบังเงาะได้อีก
กินข้าวกับบังเงาะ
กินง่ายเลย
เออ
กินง่ายเลี้ยงง่ายเนาะ
ลุงพันลุงพันเปล่าอาบแม่น้ำนั่น
มาเด้อนี่ซอสเด็ดเด้อนี่
ไปเอิญเอาไหมไปเอิญเอาเรื่องพันอ่ะเราถูครับเด้อพ่อใหญ่
ครับขี้ไข่
ไปเอิญลุงพันธุ์
จกนะจก
เพิ่งเข้าห้องน้ำนะ
พันแล้วเราบอกครับ
ออกมาก่อนว่าหั่น
โอ้โหอย่าเมาเดี๋ยวสร้างสิตกใจเด้อ
ไปจะผ่านนี่ด้วย
อนาคอนดาเล่าเนี่ย
โอ้ยตับแก่หน่อย
นั่นเราออกมาแบบนั้นทีนี้นั่น
ต้องไหนเกียร์ลุงพันเอา
นะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลง
บอกมันยางอ่อนมันมันยางไปสิ
ไฟโซลาร์เซลล์พยาพันธ์มาได้ติดเนาะโซลาร์เซลล์ติดห้องน้ำน่ะ
มีอยู่ข้างหน้าห้องน้ำมีมีอยู่หลอดหนึ่งอยู่อยู่หน้าห้องน้ำ
เห็นอยู่บ่พอเห็นพอเห็นมุงหน่อยนะ
งมเช้า
เราจะใส่เขา
เปิดไฟไหมมาเออ
นั่นคุณลุงกินข้าวกับอะไรนะคะ
ถั่วต้ม
ถั่วต้ม
กินตุ้ยตุ้ยตุ้ย
กินตุ้ยตุ้ยถั่วต้ม ผู้เฒ่ากินถั่วต้ม
เฮ้ย
ผู้เฒ่ามาขายพูดผิด ลืมไปลูกผู้เฒ่ามาขายผู้เฒ่ามาขายสุมาเตอร์ผู้เฒ่ามาขาย
ไปเลยเครียดอะ
ผู้เฒ่ามาขายผู้เฒ่ามาขาย
โอ้ยผู้เฒ่าไปรีบเลยนะคะเนาะ
ลุงลุกเลย
ก็ประมาณนี้ FC นะครับ
ลืมไป
ลุงมาว่าไม่ลุง
น่ารักคุณลุงนะคะ
เห็นไหมคนปลูกต้นไม้เป็น
อะไรไหมนะ
งามเลยจังก็ได้ซักที่นี่ดอกตม
ปลูกยังเหลืองอยู่เลยเนี่ยค่อยปลูกไหม
เนี่ยเหรอลุงปลูกเองอ๋อมือเย็น
เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะคะเนาะ
แต่ว่า
ลุงก็ได้มากินข้าวด้วยนะคะ กินข้าวก็ต้มถั่วนะคะ กับข้าวมีแต่ไม่กินนะคะ กินกับต้มถั่วนะก็พี่จันหอมแซวลูกไป
แล้ว
อวยนี้ค่อยละบัดนี้
ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ